สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาครับ วันนี้ได้มา2องค์นะครับ เมื่อเช้าไป อ่างทองมานะครับ เนี่ย ได้พระบ้านๆมานะครับ2องค์นะครับผม ไม่ได้ไปนานนะอ่างทองนะครับ ยังพอได้นะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ได้พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังแล้วก็ ฐานแซมนะครับ ฐานแซมดูน่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่านะครับ พระกดตื้นๆนะครับ ก็น่าจะต้องตีเข้าบางขุนพรหมเนาะนะครับ ชมนะฮะ พิมพ์ใหญ่ล่ำนะครับ ตรงนี้แก่ปูนนะครับ น้ำหนักดีจังเลยนะฮะ ชมนะฮะ เนื้อแห้งๆเลยนะครับ แต่มีความหนึบนุ่มนะครับ เก่านะฮะ ดูตรงมุมนะฮะ มุมบนขวามือเรานะครับ เนื้อเก่าบึกเลยฮะ นะครับ แต่ผ้าแก่ปูนนะครับ เหมือนความสภาพเก่าเก็บนะฮะ มีคราบแคนไซต์ มีคราบอะไรนะ เขาเรียกว่า คราบน้ำปูนแห้งๆนะครับ มีเม็ดขาวตรงหัวฐานนะครับ เนี่ย หัวฐานด้านขวามือเรานะ ฐานชั้น2นะ เห็นไหมครับ มีเม็ดขาวขุ่นนะครับ ขวามือเรานะ มีเม็ดขาวขุ่น เม็ดก็เรียกว่าเม็ดพระธาตุนะฮะ เม็ดที่จะมีอยู่ในภาพพิมพ์ใหญ่วัดระฆังมักจะมีนะครับ นี่เด็ดเลยนะฮะ เม็ดนี้นะครับ หลายท่านเรียกเม็ดพระธาตุบ้างอะไรอย่างนี้นะ มันเป็นเนื้อ ก็เรียกว่าเนื้อจากการกดพิมพ์ที่มัน ติดแม่พิมพ์นะครับ จากองค์แรกๆนะครับ เขาก็มาโรยเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นเนื้อที่แยกตัวออกมานะครับ คือเนื้อที่แห้งตัวก่อนนะ เซตตัวก่อน นะครับ ก็จะมีความแข็ง เนี่ย หลายท่านเรียกเม็ดพระธาตุนะครับ คือเม็ดมวลสารนะ เป็นมวลสารที่ จับตัวเป็นก้อนแล้วเขา เอามาโรยผสมเพิ่มเข้าไปนะฮะ เนื้อดูดีมีเสน่ห์นะครับ ตรงนี้พาล่ำนะครับ ได้ล่ำนะ น้ำหนักดีนะฮะพาได้หนา แก่ปูนนะครับไม่เบานะฮะ แก่ปูนแต่มีความหนึบนุ่มนะครับด้านข้างเก่าบึกเลยไหมฮะ นี่ครับ พระถ้าเคยคล้องใช้เนี่ยนะครับ ด้านข้างจะมีคราบความชื้นนะฮะ พระนี้ต้องเคยคล้องใช้แน่นอนนะครับ ขอบข้างก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเลยนะฮะ เนี่ยร่องรอยความชื้น จากการใช้นะครับ โดนเหงื่อโดนคราบอะไรต่างๆนะครับโดนเหงื่อโดนความชื้นนะ นี่ พระได้ล่ำนะน้ำหนักดี นี่ฮะ ข้างสวยมากเลยครับ ปึ๊กเลยฮะ เนื้อแน่นนะครับ ชมด้านหลัง นี่ หลังสวยนะครับผม นี่ฮะ หลังสวยนะครับ จัดว่าเป็นพระสภาพสวยนะครับผม นี่ฮะพระองค์นี้น่าจะเคยเลี่ยมแบบว่าจับขอบปิดหน้าเปิดหน้าปิดหลังนะครับ ขอบด้านข้างกับด้านหลังก็เลยจะเป็นโซนเดียวกันนะครับ แต่ด้านหน้าจะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ด้านหน้ามีการสัมผัสผิวเปิด นะครับผมเป็นพระเก่าเก็บจริงๆนะพระบ้านๆนะ นี่ หน้าสวยหลังสวยนะครับ องค์นี้ผมเอาไวๆเอา 4,500 นะครับ เอา 4,500 นะครับไม่ได้เปิดดูดันมากนะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ต้องมี 7-8,000 นะครับ FC ที่ติดตามจะรู้นะ อย่างต่ำต้องมี 6,500 ถึง 8,500 นะฮะ เอาไวๆนะครับคลิปนี้นะครับ เอา 4,500 นะครับจัดว่าเด็ดนะองค์นี้นะครับ ใครชอบก็ให้ไวนะครับแคปหน้าจอทักไลน์มานะครับผม คลิปนี้ลงเลยนะช่วงบ่าย ไม่ได้รอเย็นหรือมืดนะครับมา ฐานแซม เนี่ย เนื้อสวยมากเลยครับตรงนี้เดิมๆเหมือนกันนะครับ นี่ พระป้าคนนี้ไม่ธรรมดานะผมเคยได้แกได้ พระแกมาขายบ่อยๆเมื่อก่อนนะครับพระแก พระบ้านจริงๆนะได้ ฟอร์มแบบ คือสะดุดตาทุกองค์นะแต่ว่าก็ต้อง ไม่ได้มีเยอะนะฮะนานๆจะได้นะครับแต่ถ้าได้คือพระดี บ้านนี้นะครับ นี่ฮะ นี่เห็นปุ๊บสะดุดตาเลยตรงนี้นะครับ พระก็กดตื้นนะผมตีเข้าบางขุนพรหมแล้วกันนะแต่จริงตีวัดระฆังได้นะครับตรงนี้ ก็เป็นไปได้นะวัดระฆังแต่ว่ากดตื้นก็มีนะครับฐานแซมนะฮะ ฐานแซมมีพิมพ์ล่ำพิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ตื้นก็มีกดตื้นก็จะตื้นนะ ด้านข้างนะครับนี่ เนื้อเหมือนวัดระฆังนะครับ นี่ฮะพระมีบิดเห็นไหมแอนนะฮะ นี่ผมชอบตรงเนี้ยนะครับแอนเห็นไหมฮะ นี่แอนมาด้านหน้านะครับสมเด็จนี่มักจะแอนมาด้านหน้านะครับ เนี่ยผมเคยคุยกับ เซียนรุ่นเก่านะเขาบอกต้องระวังพระ แอนมาด้านหน้าอย่างเงี้ย เวลาใส่ตลับ กดปึ๊กเนี่ยกดตรงกลางนี่หักเลยนะฮะ นะครับเพราะพระมีช่องว่างด้านหลังนะครับเนื่องจากพระแอนมาด้านหน้านะ เห็นไหมฮะ เนื้อดีมากเลยเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะ น้ำหนักดีนะครับ นี่ข้างสวยนะครับมีร่องรอยการตัดการครูดนะ นี่เนื้อสวยมากเลยเป็นพระสวยอะนะครับนี่หลังยิ่งเด็ดเลยนะ ร่องรอยการกดนะครับใช้ไม้ เป็นไม้เป็นอะไรปาดนะกดปาดนะครับ นี่นะครับ มีคราบ เก่าเก็บนะครับ นี่ฮะคราบจากการเก็บ เนี่ย ขนาดดีนะครับน้ำหนักดีพิมพ์เขากดตื้นมันมีนะวัดระฆังนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะนะครับ นี่ฮะ ก็น่าจะต้องตีวัดระฆังนะครับ F4 นะครับ แต่ว่าพระจะเป็นพิมพ์นี้จะตื้นนะอกล่องนะ มันจะมีอกตันนะครับอกตันพระจะล่ำใหญ่นะครับฐานแซมนะ อันนี้อกจะเป็นร่องนะครับ อกร่องพระมักจะตื้นนะครับเรียวๆนะครับผมนี่ฮะ ในความตื้นก็มีมิตินะครับ นะ เห็นไหมฮะตื้นแต่มีมิติเส้นสายคมชัดนะครับ เส้นแซมคมชัดมากเลยนะเห็นไหมฮะถ้าเราตะแคง เนี่ยเล่นแสงเล่นเงาก็จะคมนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับตรงนี้ สภาพสวยสมบูรณ์ น่ารักดีมีเสน่ห์ทั้งคู่ฮะตรงนี้นะครับ คู่นี้นะครับ มีเสน่ห์ทั้งคู่นะครับ เอาไวๆนะครับเหมายกเลยก็ได้นะครับ ฐานแซมเอาเท่าไหร่ดี เอาไปเท่ากันแล้วกันเนาะนะครับไม่คิดเยอะนะยิงฐานแซมนี่แพงกว่านะครับ เอาเท่ากันแล้วกันนะครับ 4,500 นะไวๆนะครับแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ผมขายไม่ต่ำกว่า 8,000 8,500 6,500 นะสตาร์ทนะครับยกเว้นขายจนได้ทุนคืนแล้วผมก็จะมาปรับราคาลงนะครับคืนกำไรให้ FC นะครับ แต่คลิปนี้ต้องขอหน่อยนะฮะเพราะเป็นพระหน้าใหม่ยกคู่เลยนะครับวันนี้ ไปจังหวัดอ่างทองมานะครับนานๆจะได้ของแบบฟอร์มดีๆนะครับผม นะฮะโอเคนะครับผมฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับ FC นะครับผม คลิปนี้ก็มี2องค์เท่านี้นะครับนะฮะใครสนใจองค์ไหนแคปหน้าจอทักไลน์มาให้ด่วนๆนะครับผม ราคาบอกไปแล้วนะครับ 4,500 ทั้งคู่นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ